สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ WhyiWin นะ วันนี้ผมจะมารีวิวโปรของเซิร์ฟ XOXO นะครับช่วงที่หายไปนานเนี่ยก็คือติดธุระนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้กลับมา run ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวในอนาคตก็ตาม roadmap นะใน Discord ผมก็จะอัพอะไรที่ผมประกาศไปให้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ XOXO เหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาใหม่เนี่ยผมอันนี้ผมจะลองเลี้ยงสัตว์ให้ดูนะ มันเลี้ยงสัตว์ได้นะครับทำฟาร์มไว process ได้ทุกอย่างนะมาดูกันนะครับนะขั้นแรกนะครับก็เปิดโปรแกรมมานะครับโหลดเสร็จอะไรเสร็จเปิดโปรแกรมมาก็จะมี 3 เมนูนะ จะมีฟาร์มนะครับแล้วก็จะมี process นะครับจะมี process ก็คือจะมี process เหมือง ore process ไม้อะไรเงี้ยครับมีหมดเลยนะรวมกันอยู่ในตัวเดียวนะครับแล้วก็เมนูที่3จะเป็น Raise Animal นะครับคือเลี้ยงสัตว์ไวนะขั้นแรกเรามาแล้วก็ install ได้เลยนะครับ3ตัวได้เลยนะแต่จริงๆอะใครใช้ไหนก็แค่กด install ตัวนั้นนะครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะโอเคครับแล้วก็มีที่เพิ่มใหม่คือผมแก้ตัวนี้ครับผม disable animation ตัวนี้ให้มันสแกนไวกว่าเดิมนะครับก็คือจะไวมากนะสามารถเอาไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตให้นะโอเคเราอยู่ที่ฟาร์มสัตว์อะไรใช่ไหมเราก็เปิดเมนูขึ้นมาได้เลยนะครับเปิดเมนูมาเนี่ยเหมือนเดิมครับที่ผมบอกก็คือเมนูที่3จะเป็น Raise Animal ใช่ไหมปรับจาก off เป็น on ได้เลยนะแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกสัตว์นะครับอย่างนี้นะแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะหวีดนกหวีดอะไรของมันนะครับขอนกหวีดโอเควัวมาแล้วเรากด E หนึ่งครั้งนะเพื่ออาหารกด E นะครับนี่นะกด E แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับเหมือนเดิมE เสร็จนะครับคุณดูเปอร์เซ็นต์ที่มันขึ้นนะครับเทคนิคในการเลี้ยงสัตว์เนี่ยผมจะให้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อไปนะครับผมจะไม่ได้บอกในคลิปนี้นะนี่เก็บได้เลยนะครับนี่นะก็ได้ beef มาครับขวาล่างเด้งแล้วนะครับก็เลี้ยงอีกรอบก็ได้นะแต่ผมให้ดูคลิปนี้จะรีวิวให้ดูหมดเลยนะครับจะเป็นฟาร์ม process อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ process ก็อาจจะไม่ได้ดูเหมือนเดิมเพราะว่ามันต้องฟาร์มรอบเมืองนะมันเสียเวลานะครับดูเลี้ยงสัตว์ไปก่อนนะชิวๆนี่ก็แป๊บเดียวครบ100เก็บเหมือนเดิมนะครับนี่ก็ใช้ได้นะใครที่จะใช้ของ XOXO ก็ตอนนี้คนเยอะนะครับผมอาจจะมาช้าหน่อยแต่ว่ามาแน่ๆผมพาไปดูงานต่อไปนะครับ นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ copper แล้วนะ copper ก็ฟาร์มอย่างนี้นะปกติก็จะมีท่าเก็บประมาณนี้นะครับเหมือนกับแร่หินในเหมืองเลยนะครับเหมือนกันเลยนะโอเคใช้โปรให้ดูนะครับเปิดโปรมานะครับจะอยู่ในเมนูที่1นะครับฟาร์มตัวนี้นะให้เป็น ready สีเขียวอย่างนี้ก็คือใช้ได้นะครับแล้วก็ปรับเป็น on ได้เลยนะครับตัวฟาร์มเนี่ยผมปรับให้มันความเร็วเนี่ยล็อกไว้เท่ากับคนผู้เล่นที่มีบัตรฟาร์มคูณ2นะครับมันก็จะไม่ได้เร็วเกินมันจะปรับระดับไม่ได้นะแต่ว่าผมล็อกไว้ให้เพื่อความปลอดภัยนะครับนี่ก็นี่ประมาณนี้ก็เร็วกว่าเดิมนะครับดูได้นะนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ move prop ได้เหมือนเดิมนะครับก็อย่างนี้ได้เลย blink กด blink ได้เลยนะครับนี่จริงๆอ่ะกดตัวนี้ด้วยนะครับ disable animation คือจะปิดท่าเก็บนะมันจะได้เนียนๆนะครับอันนี้ผมก็จะไม่ได้ปิดให้ดูนะคือคลิปอื่นอาจจะมีก็ดูคลิปอื่นเอาครับเหมือนกันนะครับอาจจะไวหน่อยนะครับของอาจจะยังไม่เด้งก็คือมันจะมี delay เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานอะไรวะเนี่ยงานปลาหมึกนะ squid นะครับก็ move prop ได้เหมือนเดิมนะนี่นะครับกด move prop ได้เลยนะนี่นะครับก็จะไวประมาณนี้นะชิวๆนะครับนี่แต่ว่า ผมแนะนำเหมือนเดิมว่าอย่ากดตัวนี้นะครับ disable animation ตัวนี้นะ ต้องกดด้วยนะครับ ใครที่กดไม่ติดเนี่ยแนะนำให้กด rescan อีกรอบนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้กดให้ดูนะ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันหมดเลย ก็จริงๆผมแนะนำว่าเอาไปใช้ตัวเลี้ยงสัตว์อ่ะก็คุ้มแล้วผมว่าเลี้ยงสัตว์ก็คุ้มแล้ว ส่วน process ก็ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ process ไม่ว่าจะเป็น ore process หรือว่าจะเป็นตัว copper หรือว่า wood นะครับที่เป็นตัว process ใช้ได้หมดเลยนะครับ รวมอยู่ในเมนูเดียวกันเลยนะครับแต่ผมพาไปขาย ไอ้นี่ดูเนื้อที่ผมโปรมาเมื่อกี้นะครับเนื้อนี่อันนี้นะไอ้พวกงานพวกเนี้ยคือมันปกติครับมัน basic อยู่แล้วผมขายเนื้อให้ดูดีกว่านะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ขายของตรง economy แล้วนะครับแล้วก็กด E ได้เลยนะอ่ะโอเคอ้าวยี่นี่กาลาดไอสัตว์ตรงนี้โทษที นี่นะครับเราก็จะได้ตัวเนื้อสัตว์มานะผมเนี่ยเอ้ยมันต้องเอาไปทำอะไรวะต้องเอาเนื้อไปทำเป็นกะเพราหรือเปล่าวะเอ้ยข้าวผัดหรือเปล่าวะผมไม่รู้อ่ะเออน่าจะต้องเก็บส่วนผสมไปทำข้าวผัดแล้วก็มาขายนะดูจากทรงแล้วนะครับก็มันใช้ได้นะครับนี่ก็มีเนื้อปกตินะ8อันนะครับก็เนี่ยก็ขายได้เลยนะเนี่ยได้ตังค์แล้วนะครับเนี่ยแป๊บเดียวนะครับส่วนมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับ